สวัสดีครับ ผมปราพิชาติ ทวีโภคานะครับ ผมมีบทสรุปนะครับ ประวัติศาสตร์ จากการศึกษาปฏิมานวิทยาภาพสลักเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ ที่ระเบียงคดปราสาทบันเตียชมาแล้วก็ปราสาทประยนต์นะครับ ที่เชื่อว่าเป็นภาพสลักเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ อันนั้นเป็นผลงานของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ซึ่งจัดเป็นการบันทึกอัตชีวประวัติของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยด้วยภาพสลักเล่าเรื่อง พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยทรงบันทึกเหตุเหตุการณ์เริ่มต้นนะครับ เมื่อราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองนะครับ ได้โปรดให้พระองค์กับเจ้าชายสิริกุมารเนี่ย เสด็จไปทำสงครามในดินแดนจามนะครับ เพื่อช่วยพระเจ้าชัยหริวรมันที่หนึ่ง กษัตริย์จามเนี่ยปราบกบฏเจ้าชายวงราช พระองค์ทรงบันทึกนะครับว่าพระองค์เนี่ยทรงปราบกษัตริย์จามเนี่ยสามพระองค์ องค์แรกก็คือเจ้าชายวงราชนะครับ เจ้าชายจามนะครับที่พระจักรพรรดิไดเวียดเนี่ย แต่งตั้งให้ไปเป็นกษัตริย์จามเนี่ยเพื่อไปโค่นพระเจ้าชัยหริวรมันที่หนึ่ง เอ่อเมื่อเสร็จสิ้น สงครามปราบกบฏเจ้าชายวงราชเนี่ย พระเจ้าชัยหริวรมันที่หนึ่งเนี่ยได้โปรดให้พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย ทรงเสกสมรสกับ ราชธิดาก็คือพระนางราเชนทรเทวี ซึ่งจารึกปราสาทพระขันบันทึกนะครับว่าพระนางราเชนทรเทวีเนี่ย ทรงเป็นพระมเหสีองค์สำคัญของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด แล้วก็ทรงเป็นยอด นักรบนักการทหารนะครับ สิ้นรัชกาลพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองเนี่ย พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ได้บันทึกนะครับ ว่าในพระสำนักของพระเจ้ายโสวรมันที่สองเนี่ยมีปัญหายุ่งยากนะ คือพระมเหสีนะครับ กับ ตรีภูวนาทิตเนี่ยได้กุมอำนาจในพระสำนักนะฮะเป็นเหตุให้ตรีภูวนาทิตเนี่ยวางแผนกบฏนะฮะ เจ้าชายสรินกุมารเนี่ยได้เสด็จกลับจากเมืองวิชัย เพื่อที่จะมาช่วยพระเจ้ายโสวรมันที่สองนะครับ ได้ประสบเหตุนะครับนะฮะ เมื่อตรีภูวนาทิตเนี่ย นะครับได้วางแผนรอบปลงพระชนพระเจ้ายโสวรมันที่สอง โดยจัดให้มีการแสดงนาฏศิลป์เนี่ยหน้าพระที่นั่ง แล้วก็ใช้นักฆ่าเนี่ยแฝงตัวมาเป็นนักแสดงสวมหัวสวมหน้ากาก ที่จารึกปราสาทบันตีชมาเรียก พระราตาราหูนะครับ งั้นเมื่อพระราตาราหูเนี่ยสบโอกาสก็จึงตรงเข้ารอบปลงพระชนนะครับ เจ้าชายสรินทกุมารเนี่ยได้เข้าสู้รบขัดขวาง ในขณะที่ กองทัพของพวกกบฏเนี่ยได้ยกทัพเข้าโจมตีเมืองพระนครต่อสู้กันถึงขั้นตะลุมบอน พวกกบฏมีชัยชนะนะฮะ เจ้าชายสรินทกุมารเนี่ยจึง นำทหารเนี่ยตีฝ่าวงล้อม ของพวกกบฏ หลบหนีออกจากเมืองพระนครนะครับ ส่วนพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยท่านได้ทรงเร่งรีบยกทัพมาจากเมืองวิชัย เพื่อจะมาช่วยพระเจ้ายโสวรมันที่สองเนี่ย แต่เสด็จมาไม่ทันนะครับ ตรีภูวนาทิตเนี่ยสังหารพระเจ้ายโสวรมันที่สองแล้วก็ขึ้นเสวยราชที่เมืองพระนคร มันมีเหตุการณ์ไล่เลี่ยกันนะครับ มันเกิดเหตุร้ายที่เมืองวิชัยเมื่อชัยอินทรวรมันที่สี่เนี่ย ซึ่งเดิมเป็นเสนาบดีเนี่ยได้ฉวยโอกาสที่พระเจ้าชัยหริวรมันที่หนึ่งเนี่ย ได้มอบกองทัพจามเนี่ยติดตามพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยไปยังเมืองพระนคร มันทำให้เมืองวิชัยเนี่ยขาด แม่ทัพคนสำคัญกำลังทหารลดลงนะ ชัยอินทรวรมันที่สี่เนี่ยจึงก่อการกบฏ สังหารพระเจ้าชัยหริวรมันที่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นเสวยราชที่เมืองวิชัยนะครับ ดังนั้นพระเจ้า ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยจึงได้ตัดสินพระทัยประทับในอาณาจักรเมืองพระนคร เพื่อรอคอยโอกาส พระนางราเชนทรเทวีเนี่ยได้ตามเสด็จงั้นพระนางกับกองทหารจามเนี่ย จึงสวามิภักดิ์อยู่กับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าทรงตั้งฐานที่มั่นในดินแดนอมเรนทรปุระนะครับ เอ่อเมื่อตรีภูวนาทิตเนี่ย ขึ้นเสวยราชที่เมืองพระนครเนี่ย อาณาจักรเมืองพระนครตอนนั้นเนี่ยอ่อนแอนะครับอ่อนแอมากเลยนะครับ หัวเมืองฝ่ายเหนือเนี่ยของราชวงศ์มหิตลปุระเนี่ยแยกตัวเป็นอิสระ ซึ่งสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะไปค้าขายกับเมืองชัยสิงหวตี หรือว่าเมืองพระขันที่กำปงสวายเนี่ยซึ่งเป็นเมืองท่า นะครับ มีเมืองมีมีเมืองท่าอยู่ริมแม่น้ำเสนเนี่ยซึ่งสามารถค้าขายออกทางแม่น้ำโตเลสาบ ในยามที่เรือเดินทะเลเนี่ยเข้าโตเลสาบไม่ได้นะ พระเจ้าชัยทรวรมันที่สี่เนี่ยเห็นว่าเมืองพระนครเนี่ยอ่อนแอ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากพ่อค้าจีนเรือแตกนะ นั้นจึงได้ยกทัพ มาทางเรือนะครับ นะครับเข้าโจมตีเมืองพระนครเนี่ย โดยที่ทางฝ่ายเขมรเนี่ยไม่ทันตั้งตัวนะครับ ได้เข้ายึดเมืองพระนครแล้วก็สังหาร ตรีภูวนาทิตนะครับ สถานการณ์ที่พระเจ้าชัยนทรวรมันที่สี่เนี่ยเข้ายึดเมืองพระนคร มันทำให้พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด พระนางราเชนทรเทวีที่แค้น พระเจ้าชัยนทรวรมันที่สี่ที่สังหารพระราชบิดาของพระนางแล้วก็กองทหารจาม ที่ติดตามมาจากเมืองพระนครเนี่ยนะต่างมีศัตรูคนเดียวกันนะครับ นะ วิกฤตเป็นโอกาสนะครับนะ เมื่อนะครับ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยท่านได้ทรงเป็น ผู้นำในการทำสงครามกอบกู้เอกราชขับไล่กองทหารของพระเจ้าชัยทรวรมันที่สี่นะครับ ภาพสลักเล่าเรื่องนะครับบันทึกว่านะครับ เริ่มต้นสงครามเนี่ย พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยท่านทรงมีกองทหารจามเนี่ยเป็นกองกำลังทหารหลักนะครับ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับท่านได้ทำพิธี ราชาภิเษก ขึ้นเป็นกษัตริย์เมือง ศรีชัยราชธานีนะครับบรรดา ขุนนางไพร่พลทหารแล้วก็บรรดากษัตริย์หัวเมืองเนี่ย ได้เข้าสวามิภักดิ์นะครับเพื่อร่วมกันทำสงครามกอบกู้เอกราชนะครับ ด้านพระเจ้าชัยนทรวรมันที่สี่นะครับ ได้โปรดให้กวัยพายางมหาตาลเนี่ย เป็นเสนาบดีเนี่ยปกครองเมืองพระนคร ก็ตั้งฐานทัพอยู่ทางเหนือของ เมืองพระนครก็บริเวณปราสาทพระขันนะ น่าเชื่อนะครับว่า พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยนะฮะ ทรงใช้ เมืองพระขันที่กำปงสวายเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์นะครับ เป็นการเปิดประตูการค้า ของหัวเมืองฝ่ายเหนือเนี่ย นะครับ แล้วก็ เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการตัดเส้นทางให้เป็นอุปสรรคต่อการติดต่อของกองทหารจามเนี่ย พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับทรงบันทึกนะครับว่าพระนางราเชนทรเทวี นะครับ กับเจ้าชายสิริคุมารเนี่ย เป็นกำลังหลักในการทำสงครามกอบกู้เอกราชนะ พระองค์ทรง สลักภาพสรรเสริญนะครับ พระนางราเชนทรเทวีเนี่ยทรงเป็นแม่ทัพกองทัพช้างสงคราม พระนางเนี่ยได้เสด็จพระดำเนินด้วยพระองค์เองนะครับ ออกไปคล้องช้างป่านะครับ มาฝึกเป็นช้างสงคราม แล้วก็ยังมีภาพสลักสรรเสริญ พระราชกรณียกิจของพระนางราเชนทรเทวี ด้านการทหารนะฮะ ทรงเชี่ยวชาญการใช้นกพิราบนำสาร ทรงเป็นแม่งานอุปถัมภ์ฝึกทหารทำการรบนะครับซึ่งปรากฏ ภาพสลักในพระตำหนักของพระนางราเชนทรเทวีเนี่ยมีค่ายมวยนะฮะ ส่วนเจ้าชายสิรินกุมารเนี่ยทรงเป็นแม่ทัพ ออกโจมตีป้อมค่ายของกวัยพยางมหาตาล ทรงมีชัยชนะนะครับ จารึกบันทึกนะครับว่าทรงทวงคืนดินแดนเจ็ดสิบแปดตำบล สู่กัมพูเทศนะ เมื่อกองทัพจามเนี่ยสูญเสียดินแดนที่ได้ยึดครองไว้แล้วก็สูญเสียกำลังไพร่พลเนี่ย นั้นกวัยพญามหาตาลเนี่ยจึงได้ร้องขอกำลังเสริม ซึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยทรงทราบความเคลื่อนไหว ว่าพระเจ้าชัยอินทรวรมันที่สี่เนี่ยมีแผนที่จะ ส่งกำลังเสริมเนี่ยมาทางเรือ นะครับเข้าทางโตเลสาบ แล้วก็ลำเลียงพลเนี่ย นะเข้ามาอย่างแม่น้ำชัยตะ ตะกะก็คือแม่น้ำเสียมเรียบนะฮะ ดังนั้นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยจึงได้วางแผนนะครับ ที่จะโจมตี นะฐานทัพจามของกวัยพญามหาตาล ภาพสลักภาพนี้นะครับบอกเล่านะครับว่าเจ้าชายสิรินกุมารเนี่ย ได้ร่วมวางแผน ในการนำเอาอาวุธหน้าไม้กลแล้วก็อาวุธขว้างเนี่ย มาประจำการ นะครับในกองทัพธนูเนี่ยทั้งสองฝั่งแม่น้ำชัยตะตะกะ นะครับเพื่อที่จะทำลายกองเรือจามนะครับ มันมีเหตุการณ์นะครับเมื่อ เจ้าชายสิรินทุมารเนี่ยไปโจมตี ป้อมค่ายที่เขาเจกตางนะ เสร็จแล้วก็ยกทัพกลับนะกวัยพญามหาตาลนะครับ ได้ยกทัพติดตามสกัดนะครับเข้าตีกองหน้าและกองหลัง เจ้าชายสิรินกุมารเนี่ยได้เสียทีนะครับ ซึ่งไปพร้อมกับทหารจำนวนน้อยเนี่ยขึ้นไปจนมุมอยู่ที่เขาตยา นะครับถูกทหารจามเนี่ยล้อมไว้เชิงเขา ยุทธภูมิมรณะเช่นนี้นะครับมีแต่ตีฝ่าวงล้อมเท่านั้นนะจึงจะเอาชีวิตรอดนะ เพราะฉะนั้นองครักษ์กับเจ้าชายสิริกุมารเนี่ยจึงตัดสินพระทัย นะครับตีฝ่าวงล้อมแล้วก็ถูกพวก ทหารจามเนี่ยสังหารนะครับ เมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงทราบแน่ชัดถึงเวลาที่ชัยอินทรวรมันที่สี่เนี่ย จะจะจะเสริมกำลังพลนะครับ ฉะนั้นพระองค์จึงได้กีธาทัพเข้าโจมตีฐานทัพใหญ่ของกวัยปยางมหาตาล นะฮะ แม่ทัพเขมรเนี่ยได้สังหารแม่ทัพจามเนี่ยอย่างโหดร้ายไม่ปราณีนะครับ กวัยพญามหาตาลเนี่ย ได้ รอดชีวิตนะฮะแล้วก็ไปเตือนพระควะ แม่ทัพกองเรือจามเนี่ยที่กำลังเริ่มเลียงพลเข้ามาที่แม่น้ำเสมเรียบ ที่จะตรงไปยังฐานทัพใหญ่ พระเจ้าชัยโวมันที่เจ็ดนะครับ ได้ทรงนำกองเรือเนี่ย เข้าโจมตีกองหน้ากองเรือจาม ของแม่ทัพพระควะนะซึ่งกองเรือจามเนี่ยไม่ทันตั้งตัวนะครับก็จะหลบหนีนะ ก็จะมีกองเรือของเขมรอีกชุดหนึ่ง นะครับเข้าโจมตีกองหลังกองเรือจาม งั้นมันจะทำให้กองเรือจามเนี่ยเสียรูปขบวนสับสนอยู่กลางแม่น้ำนะก็เป็นโอกาสให้กองทัพธนูหน้าไม้กลและอาวุธขว้างที่ประจำการอยู่บน ชายฝั่งทั้งสองเนี่ย ระดมยิงกองเรือจามจนสิ้นซากตายทุกคนนะครับ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ได้โปรดให้สร้าง เมืองชัยศรีก็คือปราสาทพระขัน นะครับ ที่ซึ่งมีชัยชนะเนี่ย ตีฐานทัพ จามของกวัยพยางมหาตาลเสร็จแล้วก็โปรดให้ขุดขยายแม่น้ำ ชยตะตะกะ หรือว่าแม่น้ำเสียมเรียบเนี่ยสร้างปราสาทนาคพันธ์ นะ ที่ซึ่งทำสงครามยุทธนาวีมีชัยชนะเหนือกองเรือจามของปาราควาน เชิญชวนท่านติดตามรายการต่อไปนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับ มีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะนะครับก็ กรุณาคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นนะครับ สวัสดีครับ